สฟิงซ์คู่ของไทย ตำนานอัศจรรย์ที่เชื่อมโยงกับมหาสฟิงซ์คู่ของอียิปต์ สฟิงซ์คู่แห่งเมืองกิซ่าของอียิปต์ จากคลิปก่อนเราได้นำเสนอข้อมูลที่นักโบราณคดี อียิปต์วิทยาได้นำเสนอหลักฐาน เป็นศิลาที่ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับจุดกำเนิดของการสร้างพีระมิดและรูปปั้นสิงโตที่มีหัวเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าสฟิงซ์โดยที่มันหมอบอยู่หน้าพีระมิดดูคล้ายกับว่ากำลังอารักขาดูแลพีระมิดนั้น แท้จริงแล้วรูปแกะสลักสฟิงซ์มีมาก่อนการสร้างพีระมิด โดยที่พวกเขาไม่ได้ระบุที่มาของสฟิงซ์ว่าสร้างขึ้นเมื่อใดโดยใคร พวกเขาก็อาจจะไม่รู้ความเป็นมาของมัน ตามจารึกกล่าวว่าลำตัวของสฟิงซ์ฝังอยู่ในทรายมาเนิ่นนานโผล่มาเพียงส่วนหัวเท่านั้น มีจารึกหนึ่งที่เรียกว่าศิลาแห่งความฝัน ซึ่งเป็นจารึกที่ฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 4 ที่ครองราชย์เมื่อราว 3,500 ปีก่อน ได้บัญชาให้สลักเอาไว้ เมื่อครั้งที่พระองค์ยังเป็นเพียงแค่หนึ่งในเจ้าชาย และไม่ได้รับการคาดหมายว่าจะได้เป็นฟาโรห์ด้วยซ้ำขณะนั้นเจ้าชายได้เดินทางไปเพียงลำพัง และได้ผล็อยหลับพักผ่อนอยู่ใต้เงาของมหาสฟิงซ์ ซึ่งในเวลานั้นมันถูกกลบไปด้วยทรายมิดเกือบถึงคอ เจ้าชายได้ฝันว่าสฟิงซ์ได้มากล่าวกับพระองค์ว่าถ้าทำการขุดทรายที่ฝังกลบสฟิงซ์อยู่ออกไปจนหมด ก็จะได้ขึ้นเป็นฟาโรห์และเมื่อพระองค์ทำตามความประสงค์ของสฟิงซ์ต่อมาไม่นานเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 4 ดังนั้นฟาโรห์องค์นี้ก็เลยมาสลักศิลาแห่งความฝันแผ่นนี้เอาไว้ เพื่อเป็นหลักฐานให้ชนรุ่นหลังได้รับรู้ ในปัจจุบันศิลาแห่งความฝันก็ยังคงตั้งอยู่ระหว่างอุ้งเท้าทั้งสองของมหาสฟิงซ์แห่งกีซ่า และส่วนบนของจารึกแผ่นนี้ก็จะพบภาพของฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 4 กำลังถวายเครื่องบรรณาการแด่สฟิงซ์สององค์ ภาพนี้เป็นหลักฐานที่ถูกนำมาอ้างว่าจริงๆแล้วสฟิงซ์น่าจะมีสององค์ และมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่าสฟิงซ์แห่งกีซ่านั้นสร้างขึ้นมาก่อนพีระมิดนับหมื่นปี แถมยังมีสององค์ องค์หนึ่งเป็นบุรุษ อีกองค์หนึ่งเป็นสตรี ตามจารึกนี้เองทำให้มันมีความเป็นไปได้ว่าสฟิงซ์อาจจะมีอีกตัวที่มีรูปหน้าเป็นมนุษย์เพศหญิง ซึ่งตรงนี้มันคล้ายกันกับสิงโตคู่ในตำนานของไทย ที่บางคนเรียกว่าสฟิงซ์เมืองไทย ตำนานที่คล้ายคลึงกันของสิงโตที่จันทบุรี กับสฟิงซ์คู่แห่งอียิปต์ เมืองไทยแม้จะไม่ใช่ถิ่นอาศัยตามธรรมชาติของสิงโต แต่ที่แหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ก็มีตำนานหนึ่งที่อ้างว่าที่แห่งนี้เคยมีสิงโตอาศัยอยู่ ซึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นสิงโตที่นำเข้ามาจากอินเดียหรือแอฟริกาหรือไม่ แต่ตำนานบอกไว้ว่าที่แห่งนี้เคยมีสิงโตคู่หนึ่งอาศัยอยู่ และกลายมาเป็นที่มาของก้อนหินรูปร่างคล้ายสิงโต จุดสังเกตของนักเดินเรือแต่โบราณ ดังข้อความที่ระบุไว้ในตำราว่า ตำนานสิงโตคู่ที่แหลมสิงห์มีที่มาจากภูเขาลูกหนึ่งที่ชื่อว่าเขาแหลมสิงห์ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำจันทบุรี การที่เรียกชื่อเขาลูกนี้ว่าเขาแหลมสิงห์ก็เป็นเพราะว่าด้านหน้าเขามีหินเป็นแก่งเกาะยื่นล้ำออกไปในทะเล และในบรรดาก้อนหินเหล่านี้มีหินอยู่สองก้อนที่มีลักษณะคล้ายกับตัวสิงโต มีหัว มีลำตัว มีหาง มีเท้า และดวงตา มีขนาดลำตัวยาว 6 เมตร กว้าง 1.5 เมตร สูงจากพื้นน้ำทะเล 2.5 เมตร ยืนคู่กันล้ำเข้าไปในทะเล สิงโตคู่นี้เป็นที่สักการะนับถืออย่างยิ่งของชาวประมง คำโบราณปรัมปราเล่าว่า มีสิงโตจริงๆอยู่คู่หนึ่ง สิงโตตัวผู้และตัวเมียคู่นี้ไปไหนด้วยกันเสมอ และลงอาบน้ำทะเลด้วยกันทุกวัน ต่อมาฝรั่งเศสที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับสยามประเทศในขณะนั้น คอยดักทำร้ายสิงโตคู่นี้โดยใช้วัตถุระเบิดชนิดหนึ่ง สิงโตตัวหนึ่งได้ถึงแก่ความตาย ส่วนอีกตัวหนึ่งวิ่งหนีลงทะเลทัน ตัวที่หนีลงไปในทะเลนั้นจมน้ำตาย และกลายรูปมาเป็นสิงโตศิลายืนหยัดอยู่ริมทะเล ส่วนตัวที่ถูกยิงตายอยู่ที่ริมฝั่งทะเลเหมือนกัน เหลือเพียงแต่ซากหินปลักหักพังยืนข้างศิลาสิงโตตัวใหญ่ แต่พอจับสังเกตเป็นเค้าได้ว่ามีแววเป็นรูปร่างคล้ายสิงโตได้บ้าง นอกจากนี้ยังมีอีกตำนานหนึ่งซึ่งแตกต่างออกไป กล่าวว่า แหลมสิงห์เป็นชื่อของภูเขาลูกหนึ่งที่มีบางส่วนยื่นออกไปในทะเลเป็นแหลม ตรงปลายแหลมมีหินซ้อนกันเป็นกลุ่มก้อน เมื่อมองจากทะเลจะเห็นคล้ายกับสิงโตยืนอยู่สองตัว ชาวบ้านจึงเรียกแหลมนี้ว่าแหลมสิงห์ ในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ายึดครองจันทบุรีได้ใช้หินก้อนหนึ่งที่ดูคล้ายสิงโตที่อยู่ริมฝั่งทะเลนั้นเป็นเป้าทดลองปืน จนหินส่วนนั้นแตกสลาย ที่เหลืออีกก้อนหนึ่งก็คือส่วนหัวของสิงโต ที่เหลืออีกก้อนหนึ่งนั้น หลุดตกลงไปในน้ำตัวหนึ่ง ข้อแตกต่างของสองสำนวนก็คือสำนวนแรก เล่าว่าสิงโตคู่เคยเป็นสิงโตที่มีชีวิตมาก่อน ต่อมาถูกพวกฝรั่งเศสฆ่าตาย และกลายมาเป็นหิน ส่วนสำนวนหลังเหมือนจะเชื่อว่าหินพวกนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อมาถูกทำลายไปส่วนหนึ่งด้วยฝีมือของชาวฝรั่งเศสที่ใช้มันเป็นที่รองปืน ซึ่งเรื่องราวตรงนี้คล้ายกับตำนานที่เล่าขานว่า รูปปั้นสิงโตที่เรียกว่าสฟิงซ์ในประเทศอียิปต์ เคยถูกทหารฝรั่งเศสของนโปเลียนใช้ปืนยิงจมูก จนสฟิงซ์แห่งกีซ่าแตกหักเสียหาย แต่ตำนานดังกล่าวขัดกับข้อเท็จจริงเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสฟิงซ์แห่งเมืองกิซ่านั้นน่าจะมีอยู่ก่อนที่กองทัพนโปเลียนจะลุกรานดินแดนอียิปต์ อย่างน้อยความเสียหายก็น่าจะเกิดขึ้นก่อนศตวรรษที่ 15 เพราะนักประวัติศาสตร์อาหรับสมัยนั้นเล่าว่าจมูกของสฟิงซ์ถูกทำลายก็เพราะถูกผู้นำศาสนาอิสลามในศตวรรษที่ 14 สั่งให้ทำลายเพราะ ด้วยความไม่พอใจชาวบ้านที่พากันมาบูชารูปปั้นยักษ์นี้ และหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้นโปเลียนรอดพ้นจากการเป็นผู้ร้ายก็คือ เฟเดริก หลุยส์ นอร์แดน นักสำรวจในศตวรรษที่ 18 ซึ่งสเก็ตภาพวาดของสฟิงซ์แห่งกีซ่าในสภาพที่ไม่มีจมูกไว้ตั้งแต่ปี 1737 ซึ่งเป็นปีที่ก่อนที่นโปเลียนจะเกิด กองทัพฝรั่งเศสของนโปเลียนจึงน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์ ที่ถูกกล่าวหา แต่ก็ยังมีคนเชื่อตำนานดังกล่าวที่เล่าต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้ และทหารฝรั่งเศสก็อาจจะเป็นจำเลยในกรณีของสิงโตที่อยู่ในประเทศไทยในตำนานแหลมสิงห์ด้วยเหมือนกัน เพราะการยึดครองจันทบุรีของฝรั่งเศสเกิดขึ้นจากเหตุวิกฤตร.ศ. 112 ถ้าความเสียหายของหินสิงโตคู่จะเป็นฝีมือของทหารฝรั่งเศสอย่างที่ตำนานส่วนหนึ่งเล่าไว้จริง ความเสียหายนั้นต้องเกิดขึ้นหลังปีพ.ศ. 2436 แต่ในบันทึกของอองลีมูโอนักสำรวจชาวฝรั่งเศส ได้บันทึกเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับสิงโตคู่ที่จันทบุรีเอาไว้ว่า เมื่อวันที่ 3 มกราคม ปี 1859 หลังจากแล่นผ่านอ่าวจันทบูร ท่ามกลางท้องทะเลที่มีคลื่นลมแรงจัด เราก็ได้เห็นรูปสิงโตอันลือชื่อที่ตั้งโดดเด่นเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าถึงสุดปลายแหลมของอ่าว มองจากไกลๆเหมือนกับสิงโตกำลังหมอบ เราแทบไม่เชื่อเอาเลยว่าเป็นฝีมือของธรรมชาติแต่เพียงฝ่ายเดียวที่ปั้นแต่งรูปหินก้อนมหึมาเป็นรูปทรงชวนพิศวงเช่นนี้ได้ นี่เป็นผลจากการกัดเซาะของน้ำทะเล ขัดผิวหินจนเรียบเนียน เป็นรูปทรงอย่างที่เราเห็น เราถึงเข้าใจว่าเหตุใดชาวสยามจึงเคารพบูชาหินก้อนนี้อย่างลึกซึ้ง เช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆที่เราเห็นเป็นพิเศษหรือแปลกมหัศจรรย์ มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่ง เมื่อเรืออังกฤษเข้ามาทอดสมอในอ่าวจันทบูร พอกัปตันเห็นสิงโตหินคู่นี้ก็เข้าขอซื้อ แต่เจ้าเมืองไม่ยอมขายให้ นายอังกฤษไร้เมตตาคนนั้นถึงกับระดมยิงใส่เจ้าสัตว์น้อยผู้น่าสงสารจนหมดชุดกระสุน เรื่องนี้กวีชาวสยามผู้หนึ่งนำไปเขียนบันทึกไว้เป็นผลงาน เพื่อเป็นพยานร้องทุกข์ต่อความใจหินของคนเถื่อนจากแดนตะวันตก นี่คือบันทึกจากการเดินเรือขององรีมูโอ ที่เดินทางมาในราชอาณาจักรสยาม ดังนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหินสิงโตคู่แห่งแหลมสิงห์ก็น่าจะเกิดขึ้นก่อนการมาถึงของมูโอ และก่อนที่ฝรั่งเศสจะยึดจันทบูรณ์ได้ แต่จะเป็นฝีมือของคนอังกฤษอย่างที่มูโอกล่าวไว้หรือไม่ ก็ยากที่จะบอกได้ เพราะไม่มีใครรู้ว่าหินสิงโตที่แหลมสิงห์อาจจะมีเพียงตัวเดียวแต่แรก หรืออาจจะมีสิงโตคู่ ก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ ส่วนเหตุที่คนไทยผูกตำนาน โทษว่าความเสียหายนั้นเกิดจากฝีมือทหารฝรั่งเศส ก็อาจจะด้วยเหตุผลที่คล้ายๆกับที่ชาวอียิปต์เล่าว่า จมูกของสฟิงซ์เสียหายเพราะฝีมือทหารนโปเลียน ด้วยความรู้สึกที่ว่าดินแดนทั้งสองแห่ง ต่างก็รู้สึกว่าตนเองถูกข่มเหงรังแกจากนักล่าอาณานิคมกลุ่มเดียวกันก็เป็นได้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ